สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เจเจนะครับ
เจเค นะครับ วันนี้มาต่อกับภารกิจแฝดตุ้ยลุยต่อ
ที่โรงเรียนโกวิทธำรงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
วันนี้เรามาก่อนที่จะเปิดอ่าเปิดเทอมนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับ เปิดเทอมแล้วเด็กก็ต้องเรียนกันอย่างสบายใจผู้ปกครองก็จะได้สบายใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องเราทำงานกันยังไงนะครับ
โอเค
อ่ะ เชิญครับ
ครับเรามาดูตัวอย่างการทำงานนะครับของเครื่องอันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้คอมพิวเตอร์นะครับ ห้องที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถที่จะใช้เครื่องของเราได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีก่อให้เกิดความชื้นหรือความอันตรายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ
อันนี้อุปกรณ์ครบเวลาทำงานเรียบร้อยนะครับ
ครับ โอเคอันนี้ทำงานเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปสัมผัสบรรยากาศข้างในอ่า นะครับ โอ้โหบรรยากาศจะสดชื่นมากนะครับเหมือนกับว่า เหมือนยังไงนะเอาผ้าตากแดดนะฮะ
อืม นะครับ โอเคยังไงวันนี้ก็โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ